วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาโชว์ค่ะ
นะฮะ ยังไงต่อครับ
ที่ไหนครับ
ที่อยุธยาค่ะ
อือฮึ
อืม
อยุธยาอะไรครับเอ้ยไอ
อ่า เซ็นทรัล
เออเซ็นทรัลอยุธยาเออ
เซ็นทรัลอยุธยาค่ะ
นั่นแหละ
ใช
ถ้าใครมาได้ก็มานะครับ
่
ตอนนี้ยังมาทันนะครับ
<laughs> มาทันมากตอนนี้
เออ มาทันนะคะ
มาทันมาก
เอ ไอ เอ ไอ ขาดกำลังใจค่ะ
ฮะ
เอ ไอ ลองพูดสิ
ผมไม่ได้พูดครับผมผมได้กำลังใจมาเยอะมาก
<laughs> อุ้ย
คุณแม่อยู่ซะด้วย
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เอาละ สวัสดีครับคุณแม่
เอ ไอ น่ารักมาก พี่โบสวยมาก ขอบคุณค่ะ
ชมพี่โบอีกครับเพราะพี่โบเขาเป็นคนที่ชอบให้คนชม
ถูกต้องค่ะ
ไม่ปฏิเสธเลย
ไม่ปฏิเสธซะด้วย
คุณโบอยู่หอการค้าหรือเปล่าคะมันใช่ค่ะ ทักได้นะคะ ถ้าเจอที่มอ เอ ไอ เฟียวมาก ผมอยู่อยุธยา เอ ไอ เร็ว
อ่ามาได้นะครับตอนนี้ก็ถ้าที่อ่ะพี่อยุธยาก็น่าจะทันอยู่เนาะ
นี่ไงพี่กำลังไปซื้อของเลย
โอ้ งั้นก็แปลว่ามาดูโชว์เราได้
โอ้ยเอ ไอ คิดว่าลุควันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ของเราหรือของโบ ช่วยด้วย
ของ เอ ไอ อะของ เอ ไอ
เราเหรอ
อืม
ให้สักสิบเอ็ดละกัน
โอเค
คือเราชอบกางเกงอะแต่ว่าไม่เห็นแต่ไม่เป็นไร
พี่เช็ค
ถ้าอยากเห็นก็มาดูโชว์
อ่า
อ่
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 า
าขายของ
า ถูก มีคนบอกให้พัน พี่โบกินข้าวยังคะ ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
คือเขามีเวลาให้ไปกินแต่พี่โบไม่ไปกิน
ถูก
อันนี้คือแบบ
ทุกคนน้องสองคนนี้นะคะ
เรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ทุกคนรู้ไหมคะว่าหลังกล้อง เอ ไอ กับเคนนี่อะ
หลังกล้องเหรอหลังกล้องมีอะไร
เนี่ยหลังกล้องเหรอ
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
โดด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 
ได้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 ผ่านผ่านผ่าน
นี่นะคะ
สมัชสมัช
โดดโดดโดด
ผ่าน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 
โดด
เฮ้ย เนี่ยเห็นไหม
อือ
เนี่ยมีแต่คนพิมพ์หมดเลยว่าพี่โบอยากแกล้งพี่โบ
พี่โบอยแกล้งพี่โบ
พี่โบเขาแกล้งตัวเองตลอด ไม่มีใครแกล้งพี่โบนอกจากตัวเอง
โอ้โหอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ
ทุกคนคะ
อือหือ
เนี่ยเห็นไหม พี่โบตัดผมพี่โบตัดผมทรงอะไรคะ
ไม่เห็นนะเอาจริงอ่ะละ
อันนี้อะไรอะทรง
ส่ง
สไลด์ทรงทรงสไลด์ค่ะ แบบว่าเขาแค่สไลด์
ทรงโจร
สงสารพี่โบเห็นไหม เดี๋ยวตีเอไอเคนนี่ให้ อย่าใช้ความรุนแรงเลยค่ะอุ้ย
มามามาอ๋อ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 
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ยิ้มอร่อยเลยนะ
คือไอไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อ้าวแล้วทำไมถึงมันมาเองได้อะ
อ้าวอ้าวมามาถึงเราเฉย
ทำไมอะ
งงนะ
ฟิลเตอร์
ลองลองเปลี่ยนดูดิ
อ๋อ มันอ๋อ
อ๋อใช่วันนี้เราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์มาซะด้วย
นี่ไง
สวัสดีมินนี่
เอ ไอ จิ้มแก้มโอนสองพัน
โอ้ยจริงดิ
ถ้าสมมติโบ ถ้าสมมติโบโอนให้ เอ ไอ ใครได้คะนี่
ฮะ ถ้าโบโอนให้
เอ้ยไม่
เอ ไอ
แล้วพี่โบโอนให้
ก็ เอ ไอ ได้
เออ
ถ้าโบจิ้มแก้ม เอ ไอ ใครจะได้สองพัน
เคนนี่
ถูกต้อง
เอ็นดู เอ ไอ
งงแล้วงงแล้ว
วันนี้พี่แตมไปไหนคะ
อื
วาย
ม
พี่แตมเขาทิ้งเราครับ พี่เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรดีอะ
เขาติด ติดเธอทางใจ
เนี่ย
เขาติดเดินทางใจครับ
เห็นไหมทุกคน
ขึ้นกันสองขีดเลย
ทุกคน
ต้องไปดูในเขานะคะ
จะบอกว่าแบตด้วย <laughs> ของเราซะด้วย
เอ ไอเหลือสี่นะคะทุกคน
ถ้า ถ้าถ้าสองเปอร์เซ็นต์เราไปนะ <laughs> ไม่ไหว
ทำไมมีแต่คนพิมพ์ว่าสงสารพี่โบ
อย่างนี้ด้วย เราสงสารเราด้วยครับทุกคน
พี่โบจิ้มแก้มโอนสองพัน
อ่ะฮะพี่
เอ ไอถ้าสมมติ เอ ไอ จิ้ม เอ ไอ ได้สองพันแล้วใช่ปะ
พี่เขาพูดพี่
พี่โบได้อีกสองพัน
อ่ะฮะ
ถ้าเรารวมกันอะ
อ่ะฮะ
สี่พันเลยเหรอ
What is this math? Wait, no, no, no. My money is my money.
เออโอเค
We don't share, okay? That's not how it works.
โอเค เนี่ยเห็นไหม คะ
Okay, in the middle is four thousand, but if you split it evenly, you get two K each.
ถ้า ถ้าสมมติทุกคนพิมพ์มาว่าเคนนี่จิ้มแก้มอีกสองพันพันเลยเนาะ
And then you split it evenly, we get two K each. It's the same thing. Nothing changes except for Ken gets more money.
ไม่คือไม่มีอะไรจะพูดก็เลย
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย เห็นไหมสงสารพี่โบ พี่โบ
ยังไงก่อนนวลเรียกเลือกเลือกนี่ไงเห็นไหม
เห็นไหม
มันติดแล้วอ่ะ <laughs> ติดจากโบแล้วอะ
เอ ไอ เอ ไอ รีวิวให้พี่ เอ ไอ รีวิวพี่โบหน่อยครับ
รีวิวพี่โบ ดี พี่โบเป็นคนที่ดี
ดีอืม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
พี่โบเป็นคนที่ ดี
ดี อย่าลืมนะ
อย่าลืม
พี่โบจิ้มแก้มโอนห้าหมื่น ห้าหมื่นบวกสี่พัน ห้าหมื่นสี่
เก่งมากพี่โอ
ยินดีด้วย
พี่โอเก่งมาก
ไปโชว์ที่ไหน
อันนี้คือแบบเรียกแบบอนุบาล บวกบวกลบ
ไปโชว์ที่ไหน
เซ็นทรัลอยุธยามาได้นะ
อ่า
ใครอยากมาก็มาได้เด้อ
ถูกต้อง พี่โบคิดว่า เอ ไอ น่ารักไหมอ่ะไปเม้นต่อไป
โอเค
นี่ ฉันเป็นหม่ามี เอ ไอ เอ ไอ บอกไปว่าหม่ามีคนแรก เอ ไอ คือใคร คือแม่แอนนี่
จบ
นี่คือความจริง
รู้ไหมตอนตอนสมัยแรกๆที่พี่โบพูดว่าเวลาใครจะมาขอเป็นมัมมี่ เอ ไอ ให้มาขอพี่โบอะไรอย่างงี้
ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยนะว่ามันมีคืออะไร
ใช่แล้วรู้ไหมว่าแฟนคลับทักมาจริงๆว่าพี่ เอ ไอ บอกว่าให้มาขอพี่โบแล้วเขาทักมาขอพี่โบจริงๆ
อ๋อ จริง
คือมีคนทักมาว่าพอดีว่าขอ เอ ไอ ให้มาขอพี่โบอีกรอบค่ะอะไรเงี้ย
เคยพูดมันมีความจริง แต่เมื่อก่อนเราไม่เราไม่รู้เลยอะว่ามันแบบมันมีคืออะไร
มันคือแบบพี่โบบอก เอ ไอ ถอดแว่นหน่อยคือจะบอกว่าถ้า เอ ไอ ถอดอ่ะ มันจะสะพรึงนะทุกคนทุกคนรับได้หรือเปล่าออร่านี้
เราจะสะพรึงเองคือแบบแสงมันจะเข้าตาเรา
คือ <laughs> คือ
เดี๋ยวเลเซอร์ย้ายออกตามไง
อืมจริงจริงจริง
พี่โบน่ารักขอบคุณค่ะเฮ้ยสนุกดีนะ เอ ไอ ปกติ
ชอบให้คนชมมันเนาะ
ปกติไลฟ์มันเงียบไลฟ์คนเดียวมันเงียบ
อันนี้เป็นแบบเขาเป็นอาการเหมือนพี่แตมเลยอะชอบให้คนชมคนชมปุ๊บก็
อื ม มันเหลอ เอ ไอ อ่านเมนวิ่งรอบ
เม้นวิ่งรอบบ้านอ่านนะครับอย่าลืมวิ่งรอบบ้านเลยนะอย่าลืมออก
โอ้
เรียบร้อย
กำลังกายด้วยนะครับผมเข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในบ้านเยอะแต่ว่า
โอนอยู่เอ้ย
อ่าเรามาเชิญพี่อิมเข้ามาในไลฟ์ดีกว่านะครับทุกคน
ไลฟ์อยู่ น้องอิมคะนี่
ไหน
พี่โบอ่านเมนกินมะนาวทั้งลูก
อ๋อแป๊บนึงนะมิวก่อนได้ปะมิวก่อนมิวก่อนนะมิวก่อนมิวก่อน
อ่านดี
มิวยังไง
โอ้
ต้องไปแล้ว
ไป standby แล้วครับ
บ๊ายบาย
คือตอนถ้าถ้าใครจะมามาตอนนี้นะ นะ
เอ ไอ ขอ
ขอสองพันด้วยเหรอไม่ใช่
ขอสามแอค พี่โบให้พี่เคนนี่เข้ากล้องหน่อย
แค่นี้ อ่ะจบนะครับอันนี้ปิดไลฟ์
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่ะปิดไลฟ์ bye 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 ทุกคนเจอกันนะใครที่มาเจอกันนะพี่โบกดกดพี่โบอยู่ไลฟ์สุดกด
บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ